สวัสดีครับพบกับผมเติมไขมัน Channel เดี๋ยววันนี้จะมาสอนหมักไส้ใหญ่หมูย่างนะครับ หมักยังไงให้อร่อยไม่มีกลิ่นคาวนะครับผม ซึ่งเมนูนี้ก็มีคนขอเข้ามากันเยอะเลยทีเดียวเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ตั้งใจทำเผื่อหลาย ๆ ท่านจะนำไปประกอบเป็นอาชีพได้เลยนะครับผม โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกจะเป็นการล้างไส้ใหญ่นะครับ ส่วนวิธีการล้างนี่ผมแนะนำไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับ สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ก่อนอื่นก็ตัดให้สั้นครับประมาณสัก 20 เซนนะครับ อันนี้ผมใช้ข้อต่อสายยางนะครับ ต่อตรงปลายสายยางนะครับ เพื่อเพิ่มแรงดันให้น้ำนะครับ ผมทำการฉีดล้างข้างในไส้ให้หมดเลยนะครับ ผม พอฉีดข้างในเสร็จก็จะทำการดับกลิ่นคาวไส้นะครับ เกลือครับผม แป้งมันอย่างละ500 กรัมนะครับ อันนี้ผมใส่ต่อไส้5 กิโลนะครับ ผม เทลงไปให้หมดเลยนะครับ ใครที่เคยทำทานหรือว่าทำขายแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมอยากแนะนำให้ลองวิธีนี้เลยนะครับ ผมลองอีกครั้งนะครับ ผมเชื่อว่าลูกค้าติดใจแน่นอนครับ อันนี้ตามด้วยน้ำนิดหน่อยนะครับ ผม แล้วก็เทแป้งลงไปเลยครับผม ปริมาณแป้งต้องเพียงพอนะครับ แล้วก็ทำการขยำเลยนะครับผม วันนี้ผมจะทำการหมักไส้ในอัตราส่วน 10 กิโลนะครับ ไส้ 10 กิโล ผมซื้อมาถุงละ 5 กิโลนะครับ เป็นของบริษัทนะครับผม เป็นไส้ของบริษัท เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปให้ดูนะครับผม ในช่วงที่หมูแพงนี่ครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ยังสามารถทำกำไรได้อยู่นะครับผม ไส้ใหญ่หมูย่างนะครับ อันนี้ก็ทำการล้างน้ำสะอาดนะครับ สัก2น้ำนะครับผม ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยชอบทำกันนะครับ เพราะว่าทำยากครับ พอทำแล้วก็ยังมีกลิ่นคาวนะครับผม ไม่ตอบโจทย์ลูกค้าครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ไม่กลับมาซื้อซ้ำครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนแบบละเอียดเลยครับผม อันนี้ล้างน้ำสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต้องเช็คข้างในก่อนนะครับ ข้างในไส้ว่าสะอาดไหมครับนี่ครับ ไม่มีสิ่งสกปรกเลยนะครับ ไม่มีเม็ดหินเม็ดทรายนะครับ ผมไม่มีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม ตะไคร้ครับผม อันนี้ไส้10 โลนะครับ ในกระมังนะครับ10 โล ตะไคร้ผมใช้ประมาณเกือบ1 กิโลกรัมนะครับผม อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทำการทุบครับ ถ้าใครไม่ทุบนะครับ หรือว่าจะต้มก็ได้นะครับนำไส้ไปต้มอีกรอบก็ได้นะครับ สักครึ่งชั่วโมง แต่นี้ผมไม่ต้มนะครับ อันนี้ผมทำจำนวนเยอะ ผมจะทำการควบคุมไฟเอานะครับ ผมเวลาย่าง เดี๋ยววันนี้จะสอนในการย่างด้วยนะครับผม ให้ไส้นุ่มกรอบนะครับ ไม่เหนียวนะครับผม อาจจะมีหนึบๆบ้างครับ อร่อยถูกใจหลายๆท่านแน่นอนครับผม อันนี้ก็ตะไคร้ทุบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัดเป็นชิ้นเรียบร้อยนะครับ ทำการขยำเลยครับผม นวดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมว่านอกจากการล้างแล้วก็การดับกลิ่นคาวของไส้แล้วนะครับ เราต้องเลือกให้ไส้ให้เป็นด้วยนะครับผม ดูที่ปลายไส้นะครับ ตอนไปเลือกนะครับ อาจจะมีเศษดำเยอะๆนะครับ ผมว่าควรเปลี่ยนร้านนะครับ หาร้านที่ปลายไส้ค่อนข้างสะอาดประมาณนึงนะครับ มาทำการล้างหรือว่าทำความสะอาดจะได้ง่ายขึ้นนะครับผม นี้พอขยำเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนกระมังนะครับผม นำไส้มาใส่อีกที่หนึ่งนะครับ หรือว่าใครจะใส่ตะกร้าก็ได้นะครับ ให้เขาสะเด็ดน้ำประมาณนึงนะครับ ย่างทีนี้หอมเลยนะครับผม เพราะว่าเจอตะไคร้เข้าไปนี่อยู่เลยครับ ไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนครับ หลายท่านก็บอกว่าทำไมไม่เอาข้างในไส้ออกนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าทำไส้ย่างนะครับ ถ้ามันไส้ไม่มีนะครับ ไส้จะไม่อร่อยเลยนะครับ ลูกค้าหลายๆท่านนี่ไม่ชอบเลยนะครับ เขาชอบส่วนที่มีมันนะครับ ส่วนที่ติดมันนะครับ เวลาย่างไปไส้จะได้ไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการหมักไส้ครับ พริกไทยเม็ดขาวครับผม แล้วก็กระเทียม อันนี้ผมใช้ทั้งกระเทียมไทยและจีนเลยนะครับ รากผักชีสัก 5-6 รากก็ได้นะครับผม ใครจะใช้กระเทียมไทยกระเทียมจีนก็ได้เลยนะครับผม นำพริกไทยนะครับทำการปั่นนะครับ ผมแนะนำให้ใช้พริกไทยเม็ดนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้พริกไทยป่นนะครับ ตัวเม็ดนี่จะหอมมากกว่าครับผม หอมกว่าเยอะเลยครับผม ใครที่ทำทานในอัตราส่วน1กิโลก็หาร10ได้เลยนะครับ ถ้า5กิโลก็หาร2ครับผม นำกระเทียมนะครับ รากผักชีนะครับ ลงปั่นได้เลยครับผม ผมจะใส่นมข้นจืดนะครับ1กระป๋องนะครับ เพื่อที่จะได้ปั่นง่ายนะครับผม ทำการปั่นได้เลยครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จเร็วไหมครับผม นี่ครับ เทลงไปได้เลย ทำไส้ใหญ่ย่างนะครับ เครื่องต้องถึงนะครับ กระเทียมพริกไทยต้องได้นะครับ ดับกลิ่นคาว ตามด้วย ซอสปรุงรสฝาเขียว วันนี้ผมจะใส่ประมาณสัก7ทัพพีนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตใช้ทัพพีตวงนะครับ เพราะว่าทำจำนวนเยอะนะครับผม ถ้าใช้ช้อนตวงคงไม่เสร็จนะครับวันนี้ เดี๋ยวขอเป็นทัพพีดีกว่าครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ใช้เป็นแกลลอนเลยนะครับ จะได้เทง่ายครับผม อันนี้ใส่ไป7ทัพพีเหมือนกันนะครับ เท่าๆกับซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับผม ถ้าใครทำจำนวนเยอะนะครับ5กิโลขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำให้ผสมเครื่องข้างนอกก่อนนะครับผม หมูของเราจะได้มีรสชาติทั่วถึงกันนะครับผม จริงๆแล้วร้านผมนี่ตัวไส้ใหญ่นี่ขายดีกว่าไส้อ่อนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าปริมาณอาจจะได้เยอะกว่าครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับผม รสดีหมูนะครับ ประมาณ2ทัพพี น้ำตาลทรายแดงครับ อันนี้ประมาณสักครึ่งทัพพีนะครับผม ใครชอบหวานมากก็สามารถเพิ่มปริมาณได้ครับผม เกลือประมาณสัก1/3ทัพพีนะครับ ถึงครึ่งทัพพีก็ได้ครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ2ทัพพี อย่างที่ผมว่านะครับ ถ้าชอบหวานก็สามารถเพิ่มปริมาณได้ ถ้าไม่ชอบหวานก็ลดปริมาณได้ครับผม แล้วก็ซีอิ๊วดำนิดหน่อยครับ นิดหน่อยจริงๆครับ อันนี้ผมใส่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนใหญ่กลัวไส้ย่างออกมาแล้วสีไม่สวยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ใช้มือจะดีกว่านะครับ คนให้เข้ากันเลย ส่วนใหญ่น้ำตาลครับจะละลายช้ากว่าเพื่อนนิดนึง หมักไส้ใหญ่นี้ก็ประมาณ 3-6 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าใครจะหมักข้ามคืนก็ได้นะครับผม อันนี้ถือว่าได้แล้วครับผม เดี๋ยวนำไปเทหมักเลยนะครับ จริงๆสูตรหมักไส้ใหญ่นี้ก็เป็นจุดขายของร้านนะครับ ก็ลังเลเหมือนกันครับว่าจะได้เอามาทำคลิปไหม แต่วันนี้ก็ตั้งใจเต็มที่ครับผม เผื่อหลายๆท่านนำไปประกอบเป็นอาชีพนะครับ อันนี้ก็เทใส่ให้หมดเลยนะครับผม ส่วนต้นตะไคร้นะครับ ก้านตะไคร้ที่ทุบนะครับ ใครจะหยิบออกก็ได้นะครับ หรือว่าจะหมักรวมกันไปเลยก็ได้นะครับผม อันนี้เสียดายครับ เอาให้หมดเลยครับผม เพราะว่าเวลาย่างก็หยิบแค่ไส้ออกมาย่างนะครับผม ทำการขยำเลยครับ อันนี้ผมตอบไว้ก่อนนะ เผื่อบางคนถามว่านำไปปั่นได้ไหมตะไคร้นะครับ ไม่ต้องทุบได้ไหมครับ อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่านะครับ อันนี้ผมลองแล้วนะครับ ถ้าเราปั่นละเอียดนะครับ พวกเศษตะไคร้นะครับ เขาจะไปอยู่ที่ปลายไส้นะครับ ไปจับตรงปลายไส้นะครับ เวลาย่างนะครับ มันจะดูไม่น่าทานนะครับ ดูเหมือนเราล้างไม่สะอาดนะครับผม อันนี้ผมก็เลยกลับมาทุบเหมือนเดิมครับผม อันนี้ผมใส่ถุงเก็บนะครับ หมักไว้ก่อนนะครับ สัก 3-6 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวค่อยนำไปย่างกันนะครับผม อันนี้จะมาสอนวิธีการย่างนะครับ จริงๆไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ <laughs> ติดลูกค้าหน้าร้านนะครับ อันนี้ผมจะใช้2เตา เตาหนึ่งเป็นย่างไฟอ่อนนะครับ เตาหนึ่งย่างไฟกลางนะครับ ถึงแรงนิดนึง ถ้าเราย่างไฟแรงเลยนะครับ ไส้เราไม่ได้ต้มนะครับ ต้มนานนะครับ แค่ลวกมานะครับ ไส้ของเราจะเหนียวนะครับผม เหมือนจะสุกแค่ด้านนอกนะครับ ด้านในจะไม่สุกนะครับ อันนี้เตาแรกนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ตะไคร้ก็มีติดมาบ้างครับ ไม่เป็นไรครับผมหอมครับ ถ้าย่างไฟอ่อนแห้งประมาณนึงก็ย้ายไปอีกเตาหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นเตาอีกด้านหนึ่งใช้ไฟกลางนะครับ ย่างไปเรื่อยๆครับผม มันพริกจะดีมากเลยนะครับพริกบ่อยๆก็ดีนะครับผม จะได้ไม่ไหม้นะครับ แต่บางครั้งติดลูกค้าก็อาจจะมีไหม้บ้างนิดๆหน่อยๆครับไม่เป็นไรครับผมค่อยแต่งเอาครับ อันนี้จะเห็นมุมสูงนะครับ มี2เตานะครับ ในการย่าง อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับภาพ อันนี้ก็ย่างเหลืองตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าชอบแห้งมากก็ย่างเพิ่มได้นะครับ อันนี้ผมอาจจะไฟแรงไปนิดนึงตัวนี้ ดูไม่ทันครับ ปิดลูกค้าด้วย แต่ก็แนะนำให้ย่างแห้งกว่านี้นิดนึงนะครับผม อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมขาย อันนี้ขายเป็นขีดนะครับ 35 40ก็แล้วแต่ต้นทุนหมูที่รับมานะครับผม คอหมูย่างก็มีนะครับ อันนี้ถ้าใครชอบแห้งก็สามารถย่างเพิ่มได้นะครับผม โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ